วิทยาลัยเทคนิคพังงา ตั้งอยู่เลขที่ สามสองหก ถนนเพชรเกษม ตำบลท้ายช้าง อำเภอเมือง จังหวัดพังงา มีเนื้อที่รวม แปด ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบหกจุดสอง ตารางวา จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ทำการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในนามโรงเรียนประถมอาชีพช่างไม้ ได้รับการพัฒนาปรับปรุงและยกฐานะเป็นวิทยาลัยเทคนิคพังงา เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปรัชญาของวิทยาลัย วิชาการเด่น เน้นคุณธรรม ทักษะสูงล้ำ นำทางอาชีพ คำขวัญของวิทยาลัย เล็กแต่เยี่ยม เปี่ยมคุณภาพ วิสัยทัศน์ วิทยาลัยเทคนิคพังงา เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ด้านวิชาชีพ มีมาตรฐาน พัฒนาระบบบริหารจัดการ และบุคลากร ให้มีคุณภาพด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน ในภูมิภาคอย่างยั่งยืน พันธกิจวิทยาลัยเทคนิคพังงา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา สอง การพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ สาม การจัดการเรียนการสอน สี่ การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ห้า การพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา เปิดสอน สาม ระดับ ได้แก่ ประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และปริญญาตรี โดยได้จัดการเรียนการสอนสองระบบ ได้แก่ ระบบปกติ และอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี มีหลักสูตรที่เปิดสอนดังนี้ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขาวิชาช่างเชื่อม สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาช่างก่อสร้าง สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ สาขาวิชาการโรงแรม สาขาวิชาพาณิชยกรรมและบริการฐานวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีแปรรูปอาหาร สาขาวิชาการประชุมและนิทรรศการ สาขาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ สาขาเทคโนโลยีการผลิต และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นตามความต้องการของท้องถิ่นและชุมชน วิทยาลัยเทคนิคพังงา ได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษา กสศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ให้กับนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือด้อยโอกาส ให้สามารถเข้าถึงการศึกษาและการเรียนรู้ที่มีคุณภาพได้เต็มตามศักยภาพ จากกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการเรียนรู้สู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนาสมรรถนะกำลังคน รวมทั้งการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ และกิจนิสัยที่เหมาะสมในการทำงาน ประกอบกับความมุ่งมั่นและตั้งใจของบุคลากรวิทยาลัยเทคนิคพังงา ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดี มีคุณภาพ จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ ดังนี้ นักเรียนนักศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับนานาชาติ รางวัลชนะเลิศ โครงงานวิทยาศาสตร์ ชื่อเรื่อง The Development of a Website to Increase Visitor Safety Tourist Rescue รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง โครงงานวิทยาศาสตร์ ชื่อเรื่อง ศึกษาประสิทธิภาพของเครื่องกรองน้ำ ที่มีส่วนประกอบของถ่านกำมะถันจากเปลือกลูกชก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง น้ำยาตรวจสอบสารปรอทจากแอลคาลอยด์ในใบชงโค รางวัลการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ทักษะพื้นฐาน ในงานประชุมวิชาการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับชาติ รางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานสเต็มศึกษา สเต็ม Education ระดับปวส ประเภททีม รางวัลรองชนะเลิศ ทักษะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับ ปวช ประเภททีม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดร้องเพลงไทยสากลหญิง ระดับ ปวช ปวส ประเภทเดี่ยว ชมรม To be Number One วิทยาลัยเทคนิคพังงา รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่สาม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ผลการประเมิน สี่ ดาว ระดับภาคใต้ วิทยาลัยเทคนิคพังงา เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ได้รับการรับรอง ให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อให้บริการทดสอบความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานที่กำหนดโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้แก่ สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง สาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กระดับหนึ่ง สาขาช่างบำรุงรักษารถยนต์ระดับหนึ่ง สาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ตารางทำการระดับหนึ่ง สาขาช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่ง สาขาช่างเขียนแบบก่อสร้างคอมพิวเตอร์ระดับหนึ่ง และสาขาพนักงานนวดแผนไทย นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคพังงา ยังได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษา ให้บริการวิชาชีพ บ่มเพาะคุณธรรมจิตอาสา ให้แก่ผู้เรียนผ่านนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา อาทิ โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center โครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน ออกบริการด้านช่างเทคนิคในงานพิธีการ หรือสถานการณ์ต่างๆ ภายในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา มีจิตอาสา นำวิชาชีพบริการสู่ชุมชน ช่วยลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ขยายโอกาส บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้แก่ประชาชนในสถานการณ์ต่างๆ ภายใต้การบริหารงาน โดยนายนิรุต ประยุนเจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพังงา นายขจรยศปลอดชูแก้ว รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวิรัชชาติฉิมพานะ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ดอกเตอร์กาญจนาตันทราวัฒน์พันธ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายกอบเกียรติยังเจริญ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ วิทยาลัยเทคนิคพังงา จะมุ่งมั่นส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ สามารถประยุกต์ความรู้ ทักษะ และคุณธรรมในการทำงาน ภายใต้บริบทนานาชาติ สร้างนวัตกรเพื่อผลิตนวัตกรรม พัฒนาประเทศชาติ บริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศในระดับนานาชาติ สร้างความยั่งยืน มั่นคง ให้กับลูกหลานเมืองพังงาสืบไป